สวัสดีค่ะ เราจะเดินทางจากอำนาจเจริญไปยโสธรนะคะ อันนี้ออกจากเมืองอำนาจเจริญค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า กิโลหอดยโสธรนะคะ บอผ่านอำเภอใดๆทั้งสิ้นโอ้ยบานอยู่ค่ะ ผ่านอำเภอป่าติ้วค่ะ ผ่านอำเภอป่าติ้วนะคะ ตัวเมืองป่าติ้วนะคะยโสธรค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ขับรถลงไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วก็ถึงเองจ้า ป่าติ้ว สิบสอง กิโลยโสธร สี่สิบเอ็ด กิโลถึงจ้ะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตะวันตกดินไปทางนี้จ้า นี่คือโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะคะ
คุณคิดมากไปหรือเปล่า
เลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวซ้ายไปหัวตะพานนะคะ ตรงไปไปยโสธรค่ะ
ดูเบรกว่าเผื่อมีใครพุ่งทะลึ่งทะล่ามา
อันนี้จะโรงงานน้ำอ้อยไอ้โรงงานน้ำตาลเยอะนะคะเนี่ยโรงมิตรผลค่ะเขาเปิดบอกกี่ปีนะคะ โรงงานน้ำตาลมิตรผลค่ะ แล้วเราก็จะออกขวาไปทางนี้ค่ะ เพื่อจะเข้ายโสธรทรทรทรนี่นะคะยโสธรค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเจอเนี่ย แม่น้ำห้วยอะไรเดี๋ยวดูก่อนสิ อ่านว่าลำเซบาย ลำน้ำเซบาย ตอนนี้เคยน้ำท่วมนะคะ นานแล้ว ตอนนี้บ่ท่วมนะ ปีนี้บ่ท่วมนะคะ ลำเซบาย อุบล ไปถึงอุบลเลยนะลำเนี้ย อันนี้คืออำเภอป่าติ้วนะคะ ยโสธรค่ะ เป็นอำเภอทางผ่านจากจังหวัดยโสธรนะคะ เป็นอำเภอแรกของฝั่งมาจากอำนาจเจริญค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ฝั่งตลาดอยู่ฝั่งขวานะจ๊ะ นี่รถจอดข้างทางเห็นไหม เนี่ย ถ้าจอดรถจอดข้างทางต้องมีกลวยแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> ต้องมีกลวย
คิ้วผมมองไม่เข้าคิ้ว
อันนี้ก็จะเป็นไฟเขียวนะคะ นี่ตลาดแรงพันค่ะ นี่
ผมมองไม่เข้าคิ้วนะ
ตลาดแรงป่าติ้วนะคะ ฝั่งอันนี้ที่ว่าการอำเภอป่าติ้ว สถานีตำรวจ สาธารณสุขนะคะ วัด ไม่ใช่วัดสิ อันนี้ก็จะเป็นเทศบาลตำบลป่าติ้วนะคะ แล้วก็ยาวไปก็จะเป็นโรงไอสถานีตำรวจภูธรป่าติ้วค่ะ เรียงไปเลยจ้า แล้วก็สีเป็นโรงเรียนป่าติ้วนี่ค่ะ โรงเรียนประจำอำเภอนะคะ นี่ป่าติ้ววิทยา นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศไม่เห็นโรงเรียนก็อยู่ลึกเหมือนกันนะ อยู่ไกลเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นปั๊มปตทนะคะ หลังจากนั้นก็จะตรงไปที่ยโสธรค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆจ้า แล้วเราก็จะถึงยโสธร ไปจ้าไปจ้า ตรงไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้เขาก็เหมือนเขาก็เล่นกับเราด้วยนะไอ้
ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะเลี้ยวขวาเข้าเมืองยโสธร เห็นป้ายเขียวๆแล้ว จะถึงยโสธรแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปถนนคนเดินกัน นี่นะคะ ตรงไปนะคะ และแล้วเราก็จะลงโค้งตรงนี้ นี่ไปเรื่อยๆค่ะ
โกหกไปเรื่อยอ่ะ
เหมือนเรานี่แหละจ้ะโกหกลูกค้าไปเรื่อย
โกหกเราเราก็ถ้า
ตรงไปนะจ๊ะ
ถ้าคนไหนจู้จี้จุกจิกก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ตรงไปเรื่อยๆค่ะ
จะได้รักษาคำพูด
อันนี้จะเป็นปตทนะคะ นี่ข้างในเป็นตึกสูงคือโรงพยาบาลยโสธรค่ะ โรงพยาบาลยโสธร ไปค่ะ หลังจากนั้นก็เลี้ยวนะคะ อันนี้ห้าโมงสิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที อันนี้เราก็เลี้ยวขวานะคะ เราจะไปทางบขสค่ะ นี่ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ บขสยโสธรปกติเรานอนที่ช้างใหญ่ใจดีวันนี้เราไม่ได้นอนค่ะ เราไปนอนในที่เนเบิลเพลสที่ตั้นก็น่านอนนะ ลักษณะเดียวกันกับเนเบิลเพลสแต่ว่า มันเปลี่ยนนิดนึง ตรงไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าเมืองจ้า นี่ไงร้านนอกเขากำลังทำฟุตบาทอยู่ ตรงไปค่ะ ระวังรถนะคะ เอ้ย เขาจะทำอะไรอ่ะ
ว่า
ใช่นะ ไม่ได้ที่สั้นนะ เนย เนยย่าง เนย เนยย่างเนย ก็มีเกาะกลางถนนด้วยนะคะ เขาทำเกาะกลางถนนให้เรียบร้อย อันนี้รถนครชัยแอร์มาแล้วมาแล้วนครชัยแอร์มาแล้ว ถ่ายบรรยากาศเมืองยโสธรให้เมืองค่ะ เราใช้ระยะเวลาเดินทางอำนาจเจริญมาถึงยโสธรประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีนะคะ บ่เกินนี่ค่ะ เพราะว่ายังระยะทางสี่สิบห้ากิโลบ่ไกลปานใดค่ะ สปีดมาก็ถึงจ้า อันนี้จะเข้าเมืองยโสธรนะคะ น้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูจ้า ไฟแดงข้างหน้าเป็นไฟแดง เออ ไฟแดงข้างหน้าเป็นไฟแดงบขสนะคะ นี่ค่ะ บขสยโสธรเราจะเลี้ยวตรงซ้ายไฟแดงนี่นะคะ เราจะไม่ไปต่อนะคะ เราจะเลี้ยวเข้าเมืองจ้า ยโสธรค่ะ นี่อันนี้บกสนะ นี่บกสยโสธรค่ะแล้วดิฉันก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ เข้าเมืองยโสธรค่ะ อันนี้โรงแรมโมเดลเต็มทุกวันแต่จองไม่ได้นะคะทุกวันนี้
เหรอ
เต็มตลอดเวค่ะ
เออลองถามเลย
ไม่มีโอกาสแล้วเขามีลิฟต์แล้วนะ ค่าที่พักก็น่าจะเท่ากันหมดถ้าเขามีลิฟต์อ่ะ
จองล่วงหน้า สามวันก็เต็มแล้ว
อันนี้เข้าเมืองค่ะ เข้าเมืองยโส นี่นี่เอวินนี่ไงร้านสิบบริษัทเซ็นเตอร์เฟอร์นิเจอร์
อ่ะร้านใครนะ
เซ็นเตอร์เฟอร์นิเจอร์
เอา มามามาซื้อเซ้งนี่ต่ออ่ะ
แล้วก็มีอีกสองที่โกดังแดงก็มีก็มีหลายชื่อ เพื่อจัดเสนอราคาแข่งขันกัน เป็นกุศโลบาย ง่วงนอนมากเหรอคะ ถ้าง่วงนอนมากก็เข้าโรงแรมไปเลยจ้ะไปเช็คอินก่อน เช็คนี้ก็ได้พี่พล
ใช่ได้
บ้านแดงเนี่ยก็พอ
ประมาณนั้น
อืม
ตรงนี้เหรอ
โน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 ต้องจะเลี้ยวเข้าวัดนะ ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงค่ะอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะเช็คไม่ต้องไปนู่นหรอก
ไม่ยัง
ไปอีกไปอีกไปอีก เดี๋ยวหนูต้องลง มีแคตตาล็อกไหม
ไม่มี
ไปอีกมันยังไม่ถึง โน่นไกลอยู่ เนี่ย
สีเขียวนี่เหรอ
โน่นสีแดงๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะบอกเองมันอยู่แถววัดจ้า อยู่แถววัดนะคะยโสธรค่ะ เมื่อกี้น่าจะเช็คแล้วตรงนั้นนะเราจบนะ เซ็นเตอร์ยโสธร ตรงไปนะคะก่อนจะถึงวัดแล้วจอดเดี๋ยวฉันจะลงไป ไม่มีแคตตาล็อกสักเล่มไม่มีเนาะ ขออนุญาตถ่ายรูปโปรโมทสินค้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะยังไม่ถึงค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เอ้า นี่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  โกดังเอายังไม่เอาอยู่ตรงเอามันจะถึงแล้วเหรอ เอายังนี่ตายแล้วขอโทษทีค่ะขอโทษที ยังไม่ถึงค่ะ ตายแล้วดิฉันก็หลงหน้าหลงหลังนะคะ อันนี้ร้านสะดวกซักโอ้ดิฉันต้องมาซักผ้านี่หว่าเดี๋ยวหาที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาที่ซักผ้าละค่ะ เลยปั๊มนี่ไปอีก นี่อันนี้คัลเลอร์เนี่ยก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ เออนะแล้วก็เลยปั๊มเนี่ยก็หาที่ข้างหน้าโกดังแดงเนี่ยนะ เลยไปอีก นู่นๆข้างหน้าเนี่ยตรงรถเลี้ยวน่ะ รถไฟจอดไฟนั่นแหละค่ะ จอดนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปได้หากับข้าวซื้ออยู่นี่เลยจ้ะเข้าห้องไม่ต้องออกมาเลยจ้ะจบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ไปที่นะคะไข่สดนะคะเราจะเดินดูยโสธรกันนะคะอันนี้ตรงเมืองหม่องวัดพอดีนะคะที่ยโสธรค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายเห็นเมืองค่ะบรรยากาศไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่า ร้านปิดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าร้านปิดว่าเขาขายขายแผงละร้อยสิบห้าบาท ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นทางเลี้ยวเออ ทางเลี้ยวค่ะไปวัดค่ะนี่ อยู่ในเมืองยโสค่ะ โกดังแดงเขาเรียกว่าโกดังแดงนะ เดี๋ยวแป๊บ เซ็นเตอร์เฟอร์นิเจอร์ยโสธร จะมีกับข้าว ขายเยอะแล้วนะคะ อ้าวทุกคนไปไหนล่ะ ซื้อกับข้าว กับข้าวค่ะกับข้าว เอา ไอ้ตรงมาใหม่ไอ้ แล้วก็ข้าว แล้วก็บาป ค่ะ เราก็จะได้กับข้าวมากินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดินไป ดิฉันอยู่เอ่อยโสธรค่ะ ซื้อกับข้าวนะคะ เดินไปเรื่อยๆหัวหน้าดิฉันนั่งรอในรถค่ะดิฉันก็ไม่สนใจนะคะ ดิฉันมาซื้อกับข้าวเสร็จดิฉันก็ อุ้ย หมาเห่า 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 ตรงนี้มีหมาดิฉันก็กลัวนิดนึงนะคะดิฉันก็ข้ามฝั่งไปใหม่ค่ะ ข้ามฝั่งไปใหม่นะคะ เฮ้ย ฟอร์มูล่า หมาเห่าหมาเห่า หมา คนอะไร
ซื้ออะไรมา
ฮะ เอาไป มีได้ไหม มีคนได้อะไร
สั่งไปแล้ว
อ๋อส้มตำเหรอ
นี่อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ฉันกิน
หมูยอแหนม
ค่ะหลังจากซื้อกับข้าวเสร็จ
ขายมียก เรือยกต
ตอนแรกดิฉันก็จะไปเดินถนนคนเดินเห็นหัวหน้าเหมือนฉันจะเหมือนไม่ไหว ดิฉันก็เลยซื้อตรงนี้เลยละกัน แล้วดิฉันเลี้ยวขวาตรงนี้นะตามรถคันนี้ไป
ำอ้าวเหรอ
เลี้ยวขวาเข้าไปโรงแรมได้เลยจ้า
อ้าวอยู่ตรงนี้เองเหรอ
ทางลัดเขาทำทางใหม่ตอนแต่
มีอาหารเช้าปะ
ไม่มี
เออเห็นได้ยินแว่วๆได้ยินมันจะมีอาหารเช้า
อาหารเช้านูนจะกลนูน ร้อยเอ็ดก็มีนะเรือนริมน้ำจะเอาหรือเปล่าเรือนริมน้ำไม่รู้ว่ามีไม่มี เดี๋ยวโทรถามให้ อาหารเช้าก็มีสามอย่างเองนะ มีข้าวกับข้าวต้มกับผัดแค่นั้นเองนะ ออกซ้ายนะคะพี่พรค่ะ
แต่ได้ห้องนอนแบบเมื่อคืนก็เจ๋งไง ตามสบาย มีที่ชงกาแฟ
ไม่มีจ้ะ
มีแอร์นุ่มๆสะอาดผ้าเปลี่ยนผ้าปูใหม่
ไม่มีจ้ะ
ขาวจั๊วะ
หลังจากนั้นเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะเลี้ยวขวาตรงนี้นะรถออกเนี่ย เลี้ยวขวาตรงรถออกนะคะแล้วเข้าโรงแรมก่อนนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะเจอกันค่ะที่คลิปโรงแรม